สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านนะครับ วันนี้มาส่งงานชุดรางนะครับ ชุดนี้ก็จะเป็นงานชุดโปรนะครับ ราคา 2,000 นะครับรางไกเซฟปีกโรลเลอร์ล้อลูกปืนลดน้ำหนักหน้า แล้วก็ขาจับท่อนะครับแถมลูกดอกให้1ลูกนะครับ ชุดนี้ก็มีทั้งรางกลมรางเหลี่ยมนะครับ ประมาณ 20 กว่ารางนะครับ จัดส่งให้วันนี้นะครับ ชุดนี้ก็จะเป็นไกตัวใหม่ทุกตัวเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูเซฟนะครับ เซฟไก นี่นะครับ ถ้าเซฟก็จะดันขึ้นนะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะ ดันขึ้นนะครับ นี่นะครับเนี่ยไม่ไปนะครับ ถ้าปลดเซฟก็ประมาณนี้ นี่นะครับ ข้อดีของไกตัวนี้คือมันจะไม่บังตานะครับ นี่นะครับ ถ้าปลดเซฟก็ลักษณะนี้ เซฟก็จะขนานราบกับกล่องไกไปนะครับ นี่นะครับ เป็น เซฟตัวใหม่ทุกตัวนะครับ ชุดนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นล้อลูกปืนนะครับ ลื่นนะครับ ลื่นทุกลูกนะครับ นี่นะครับ สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับรางชุดโปรยังไม่หมดโปรโมชั่นนะครับ ตอนนี้ ยังรับอยู่เรื่อยๆนะครับ ชุด 2,000 นะครับ ปีกโรลเลอร์ทำแบบเสริมยางให้นะครับ ยังไม่ได้ใส่ล้อนะครับ ปีกชุดนี้นี่นะครับ ลดน้ำหนักหน้าให้นะครับ ประมาณนี้ นี่ก็เป็นรางกลมนะครับ ปีกโรลเลอร์สั่งได้นะครับ ต้องการความยาวเท่าไหร่ ถ้าลูกค้าไม่สั่งผมจะทำอยู่ที่ 45 นะครับ เป็นมาตรฐานไว้เลย 45 เสริมยางด้านข้างได้ ลูกค้าอยากได้ สั้นกว่านี้ก็ได้ หรือว่ายาวกว่านี้ก็ได้นะครับ 50 55 40 ราคาเดียวกันเลยนะครับ 2,000 นะครับ ชุดโปรรางไกเซฟปีกโรลเลอร์ล้อลูกปืน แถมขาจับท่อให้แล้วก็ลูกดอก1ลูกนะครับ นี่นะครับ สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ ที่ ID Line หรือว่าเบอร์โทรนะครับ 0955026338 นะครับ หรือว่าจะทักเข้ามาที่ Facebook ก็ได้นะครับ Facebook ผมจะชื่อวิษณุชาวเวียงนะครับ สนใจก็สอบถามเข้ามาได้เลย หรือว่าปืนพร้อมยิงก็มีนะครับ นี่นะครับ งานอาทิตย์ต่ออาทิตย์นะครับ ช่วงนี้นะครับ อาทิตย์ผมจะส่งรอบนึงนะครับ ชุดนี้ก็เป็นงานของอาทิตย์นี้นะครับ 20 กว่าลาง นี่นะครับ ถ้าสั่งตอนนี้ก็ส่งให้อาทิตย์หน้าประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ช่องวิษณุชาวเวียงนะครับ สวัสดีครับ